จะเป็นอย่างไรหากลูกศิษย์เกิดไปหลงรักคุณครู เรื่องราวของแอนนาเบล เด็กสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่โรงเรียนประจำที่เป็นโรงเรียนหญิงล้วน เธอเกิดไปตกหลุมรักกับครูซิโมน คุณครูประจำหอพัก ผู้มีความหลังกับความรักครั้งเก่าอันแสนเจ็บปวด ความรักที่ผิดตั้งแต่เริ่มต้นนี้จะสมหวังหรือไม่ ติดตามได้ในคลิปสปอยหนังเลสเบี้ยน อี พี สิบห้า ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ และหนังเลสเบี้ยนที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ Loving Annabelle ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่แนะนำกันเข้ามาด้วยนะคะ คือหลังจากที่เราได้หยิบเอาหนังเลสเบี้ยนเรื่อง Bloomington ที่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์มาทำสปอยกันแล้วเนี่ย ก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์แนะนำหนังเรื่อง Loving Annabelle ซึ่งเป็นหนังแนวเดียวกันนี้เข้ามาอีกหลายคอมเมนต์เลยด้วยนะคะ ด้วยความที่หนังเนี่ยเก่ามากแล้วก็หาดูยากนิดนึงนะ แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็ไปหามาดูจนได้นะคะ โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยออกฉายไปเมื่อปี สองพันหก มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมง สิบหก นาที โดยผู้กำกับหญิงแคทเธอรีน บรูคส์ และหนังเรื่องนี้นะคะก็ได้นักแสดงนำหญิงสองคนก็คือ เอริน เคลลี่ รับบทเป็นแอนนาเบล และไดแอน ไกดรี รับบทเป็นครูซิโมนา โดยเราจะขอเรียกสั้นๆว่าครูซิโมนแล้วกันนะคะ และคลิปนี้เราขอ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากจะพบกับหนังซึ้งๆ แล้วก็เพลงเพราะๆ ก็ให้ไปดูหนังเต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องราวเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นในวันเปิดภาคการศึกษาของโรงเรียนหญิงล้วนที่เป็นโรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง แอนนาเบลนะคะ เธอเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่พ่อของเธอเนี่ยเป็นอดีตนักกีตาร์ชื่อดัง ซึ่งแยกทางกับแม่ ซึ่งแม่เนี่ยเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะ เธอเนี่ยก็กำลังนั่งรถมากับแม่ของเธอแล้วก็ผู้ติดตาม โดยเธอได้ถูกแม่พามาส่งตัวอยู่ที่โรงเรียนประจำแห่งนี้ โดยสาเหตุที่แม่ต้องส่งเธอมาอยู่ที่โรงเรียนประจำเนี่ยก็เพราะความเกเรของเธอทำให้เธอต้องย้ายโรงเรียนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ตัดภาพมาที่ครูซิโมนนะคะ วันนั้นเนี่ยเธอก็กำลังสอนในคลาส ก็จะสอนการวิเคราะห์บทกวีของนักกวีที่เคยแต่งเอาไว้นะคะ ในคลาสเรียนเนี่ยก็จะมีนักเรียนหญิงหลายคนเลยนะคะ แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนที่แสบมากๆเลยนะคะ ที่มักจะคอยพูดกวนครูซิโมนอยู่เสมอ แล้วก็เพื่อนสาวตาโตอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็จะดูกลัวๆ ดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคะ หลังจากเลิกคลาสเนี่ยเพื่อนก็มาทักทายแอนนาเบล ก่อนที่ครูซิโมนจะพาแอนนาเบลเนี่ยไปทัวร์ดูส่วนต่างๆของโรงเรียนในฐานะนักเรียนใหม่ จนเมื่อถึงเวลาอาหารเนี่ยแอนนาเบลที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวนะคะ ก็มีเพื่อนสาวตาโตคนนั้นนะคะเข้ามานั่งด้วย แล้วก็จะเข้ามาทำความรู้จัก แต่แม่สาวแสบก็มาไล่เธอไป แล้วก็มานั่งข้างๆแอนนาเบลแทน แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็มานั่งด้วยนะคะ คือสองคนนี้เนี่ยก็คือคนที่เจอกันเมื่อตอนแรกที่แอนนาเบลมาถึงนั่นเอง แล้วพอตกเย็นนะคะแอนนาเบลก็ไปพักอยู่หอในกับพวกเพื่อนๆสามคนนี้เลยค่ะ อยู่ห้องเดียวกันเลย แม่สาวตาโตเนี่ยเธอก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะคะ เป็นสกัง ซึ่งสกังตัวนี้เนี่ยแม่มันตายนะคะ เธอก็เลยแอบเก็บมาเลี้ยงจากป่าจนมันโตเลยนะคะ ส่วนแม่เพื่อนตัวแสบเนี่ยก็มักจะพูดจาไม่ค่อยคิดค่ะ แล้วก็จะพาให้คนฟังเนี่ยโมโหอยู่เป็นประจำ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะแอนนาเบลก็ไปเข้าชั้นเรียนวันแรกในคลาสของครูซิโมน ซึ่งเธอเนี่ยก็ยกเอาบทกวีมาเป็นกรณีศึกษาให้เด็กๆได้วิเคราะห์ตีความกันด้วยนะคะ แล้วพอถึงตอนที่ครูซิโมนอ่านบทกวีเสร็จเนี่ยก็ให้นักเรียนลองตีความแอนนาเบลก็เลยตอบว่าเธอเนี่ยตีความบทกวีนั้นเกี่ยวกับความรักและเรื่องเซ็กอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนเนี่ยหัวเราะกันใหญ่ โดยแม่สาวแสบก็พูดจาเหยียดแอนนาเบลขึ้นมาอีกนะคะ จนครูซิโมนเนี่ยต้องเชิญออกจากห้องเรียนไป และนอกจากการเรียนการสอนตามหลักสูตรตามปกติแล้วนะคะ โรงเรียนแห่งนี้ก็ยังเป็นโรงเรียนคริสต์ที่จะมีคาบของการเข้าโบสถ์ฟังบาทหลวงเทศอีกด้วย ซึ่งเวลาบาทหลวงเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยเด็กๆก็ไม่ค่อยได้ซาบซึ้งเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแอบขำกับเรื่องที่บาทหลวงเล่าซะมากกว่า ก็ตามประสาเด็กๆนั่นแหละนะคะ ตัดภาพมาที่ตอนค่ำคุณครูซิโมนเนี่ยเธอก็ออกมาดินเนอร์กับแฟนหนุ่ม ซึ่งเขาก็ได้เอ่ยถึงเรื่องของ plan การแต่งงาน แต่ครูซิโมนเนี่ยก็ยังอ้างถึงเรื่องที่ไม่อยากย้ายออกจากโรงเรียนประจำนะคะ ซึ่งเขาก็เสนอว่าครูซิโมนเนี่ยก็แค่ย้ายออกมาอยู่ข้างนอก แต่ก็ยังไปสอนที่นั่นได้ตามปกติ ก่อนที่ครูซิโมนเนี่ยก็รีบเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอาหารมื้อนั้นแทนนะคะทำให้ยังไม่มีข้อสรุปในเรื่องดังกล่าว วันต่อมาในคลาสเรียน ครูซิโมนก็ได้สอนเกี่ยวกับบทกวีอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อเลิกคลาสเนี่ยครูก็ต้องเรียกแอนนาเบลให้อยู่ก่อนนะคะแล้วก็เตือนเธอเรื่องสร้อยคอว่าให้ถอดเก็บไป คือเพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนคริสต์ส่วนสร้อยอันนั้นเนี่ยเป็นสร้อยทางศาสนาพุทธ ครูซิโมนก็เลยเกรงว่าจะเป็นประเด็นให้ซิสเตอร์เนี่ยมาดูแอนนาเบลได้นะคะ แต่แอนนาเบลเนี่ยก็ดูอยากจะท้าทายมากกว่าอยากจะทำตามคำสั่ง และหลังจากนั้นนะคะซิสเตอร์เนี่ยก็ได้เรียกครูซิโมนไปย้ำเรื่องที่ให้พยายามบอกแอนนาเบลเรื่องสร้อยคอ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอจะเป็นคนจัดการเอง คืนนั้นที่หอพักนักเรียนแอนนาเบลก็กำลังเล่นกีตาร์แล้วก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็นั่งล้อมวงกัน เพื่อนสาวตัวแสบก็ได้เอาเหล้าขึ้นมาดื่ม แล้วก็เริ่มเปิดประเด็นชวนทุกคนเล่นเกมพูดความจริงออกมา และถ้าใครเนี่ยไม่ได้เป็นตามนั้นก็จะให้ดื่มเหล้า ซึ่งทุกคนก็เล่นด้วยนะคะ และเมื่อถึงตาแอนนาเบลเนี่ยแอนนาเบลก็ได้พูดประโยคว่าฉันไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิง ทุกคนเนี่ยนั่งมองเป็นตาเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครยกขวดเหล้าขึ้นดื่ม เพราะว่าไม่มีใครเคยมีอะไรกับผู้หญิงนะคะ แต่แล้วตัวแอนนาเบลเองนั่นแหละค่ะที่ยกเหล้าขึ้นดื่ม ก็เล่นเอาทุกคนเนี่ยแปลกใจมองหน้ากันไปมากับความจริงที่เพิ่งได้รับรู้จากแอนนาเบล แต่เกมเนี่ยยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยนะคะ ครูซิโมนซึ่งเป็นครูประจำหอพักที่พวกเธออยู่ ก็เดินมาพบเข้า และให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายไปนอน เพื่อนๆต่างพากันแยกย้ายไปจนหมด เหลือแต่แอนนาเบลที่ไม่ยอมไป เธอยื่นบุหรี่ให้ครูซิโมนว่าจะสูบด้วยกันไหมนะคะ แต่ครูเนี่ยก็ปฏิเสธ โดยที่มือของครูเนี่ยก็มักจะจับจับเล่นที่จี้ที่ห้อยคออยู่เสมอ ซึ่งแอนนาเบลสังเกตเห็นก็เลยเอ่ยถามออกไป ครูจึงบอกว่ามักจะจับจี้ที่ห้อยคอเนี้ยเมื่อรู้สึกประหม่า วันต่อมานะคะซิสเตอร์ก็ได้เรียกแอนนาเบลและครูซิโมนเข้ามาพบเป็นการส่วนตัว แล้วก็แจ้งเรื่องที่จะให้แอนนาเบลเนี่ยถอดสร้อยคอนั้นออก และจะให้ลูกประคำที่มีไม้กางเขนเอาไว้ให้เธอใส่แทนเป็นการทำโทษ ซึ่งครูซิโมนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอได้แต่อย่างใดนะคะแอนนาเบลก็มีอาการไม่พอใจที่ถูกบังคับซิสเตอร์จึงขู่เธอว่าถ้าหากไม่ยอมทำตามเนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ของแอนนาเบล ซึ่งซิสเตอร์ได้ยินมาว่าแม่เนี่ยได้จับแอนนาเบลย้ายโรงเรียนมาหลายที่แล้วนะคะ และที่ต่อไปเนี่ยก็จะย้ายเธอไปที่โรงเรียนทหาร ซึ่งมันจะโหดกว่านี้มากๆ ถ้าหากแอนนาเบลไม่อยากเจออะไรแบบนั้นเนี่ยก็ให้ยอมทำตามซะ แอนนาเบลจึงไม่มีทางเลือกอื่นนะคะ นอกจากหยิบสร้อยลูกประคำไม้กางเขนมาห้อยคอ แล้วเดินออกไปด้วยความหัวเสียที่ตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ต่อมาในคลาสเรียนที่ครูซิโมนสอนอีกนะคะ เพื่อนสาวตัวแสบก็แอบส่งจดหมายน้อยมาให้แอนนาเบล โดยในจดหมายเนี่ยก็มีข้อความถามว่าเธอมีแฟนหรือยังนะคะ ซึ่งเป็นคำว่า do you have girlfriend ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันนี่แหละค่ะ ครูซิโมนเนี่ยก็เห็นสองคนนี้ยุกยิกยุกยิกไม่ตั้งใจเรียนกันนะคะ ก็เลยเดินเข้ามายึดกระดาษอันนั้นไว้ แต่โชคดีที่ครูเนี่ยไม่ได้เปิดออกอ่าน ถึงแม้ว่าแม่เพื่อนสาวตัวแสบเนี่ยจะยั่วโมโหครูนะคะว่ายึดไปเนี่ยครูก็ไม่อ่านหรอก แต่สุดท้ายครูซิโมนก็ขยำทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้เปิดออกอยู่ดี ความลับที่แอนนาเบลคบผู้หญิงเนี่ยก็เลยไม่ถึงหูครูซิโมน แต่หลังจากเลิกคลาสนะคะ ครูซิโมนก็เรียกเธอมาคุยอีก เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยไม่ยอมถอดสร้อยอันเก่าออก แล้วก็ไม่ยอมใส่สร้อยลูกประคำที่ซิสเตอร์สั่งให้ใส่เป็นการทำโทษ แอนนาเบลจึงบอกไปว่าสร้อยที่เธอใส่ติดตัวอยู่ตลอดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่แฟนสาวซึ่งเป็นแฟนเก่าของเธอให้เอาไว้ก่อนที่จะแยกจากกัน เพราะว่าแฟนเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ที่ยุโรปกับครอบครัวแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ ครูซิโมนได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่อึ้งแล้วก็พูดอะไรไม่ออก คืนนั้นเนี่ยขณะที่ครูซิโมนนั่งอยู่เงียบคนเดียวในห้องนะคะ เธอก็ได้หยิบอัลบั้มรูปออกมาดู ในอัลบั้มนั้นก็มีรูปถ่ายของหญิงสาวแล้วก็รูปคู่ของครูซิโมนกับผู้หญิงคนนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นขณะที่แอนนาเบลกำลังอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุด ครูซิโมนก็เดินเลียบๆเคียงๆนะคะ เอาหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ แล้วก็แตะแขนด้วยทีหนึ่งนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเรื่องที่แอนนาเบลเนี่ยโดนซิสเตอร์ตำหนิเมื่อวันก่อน ก่อนที่จะเดินจากไป ซึ่งแม่เพื่อนสาวตัวแสบเนี่ยก็แอบเหล่สองคนนี้อยู่เหมือนกันนะคะ และเมื่อแอนนาเบลเปิดหนังสือออกดูก็เห็นข้อความที่เขียนไว้ในปกในของหนังสือ มีใจความว่าการเดินทางเพื่อค้นพบที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การค้นหาสถานที่แปลกใหม่ แต่เป็นการมองในมุมใหม่ๆด้วยเช่นกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งต่อมาขณะที่เพื่อนๆตีแบดเล่นกันสนุกสนานเนี่ย แต่แอนนาเบลเธอกลับเอาหนังสือเล่มนั้นมานอนอ่านอยู่ใต้ต้นไม้เงียบๆคนเดียว และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็พยายามจะเข้าไปทักทายคุณครูซิโมน แล้วก็บอกขอบคุณเรื่องหนังสือ ซึ่งเธอได้อ่านมันแล้ว และก็เหมือนว่าแอนนาเบลเนี่ยอยากจะพูดคุยอะไรกับครูให้มากกว่านี้อีกนะคะ แต่จังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนก็เข้ามาทักเธอซะก่อน คุณครูก็เลยขอตัวเดินจากไป ช่วงวันหยุดวันหนึ่งในห้องสมุดนะคะ ขณะที่คุณครูซิโมนกำลังนั่งทำอะไรบางอย่างกับรูปถ่ายอยู่นั้น แอนนาเบลก็เดินเข้ามาทักทาย เธอตกตะลึงในความสามารถพิเศษในการถ่ายภาพที่สวยงามของครูซิโมนเป็นอย่างมาก แล้วก็บังเอิญเห็นภาพที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ เป็นภาพของหญิงสาวที่ครูซิโมนเนี่ยเคยหยิบดูเมื่อครั้งก่อน แอนนาเบลก็เลยเอ่ยถามขึ้นว่าเธอคนในรูปเนี่ยคือใคร ครูจึงบอกว่าเธอคนนี้นะคะมีชื่อว่าอาแมนดา ซึ่งครูก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนในรูปเนี่ยได้ตายไปแล้ว ซึ่งแอนนาเบลก็สังเกตเห็นว่าคุณครูกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยดูสนิทสนมกัน แล้วก็คุณครูเนี่ยน่าจะเสียใจมากนะคะที่เธอได้จากไป แล้วจู่ๆเพื่อนสาวตาโตก็เดินมาหาทั้งคู่ด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยพร้อมกับบอกว่าเจ้าสกังที่เธอเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันน่าจะตายแล้ว คุณครูก็เลยรีบเดินไปดูนะคะ ซึ่งเธอก็จัดเหมือนงานศพเล็กๆให้มันด้วยค่ะ แต่เพื่อนสาวตัวแสบเนี่ยก็พูดจาไม่ดีออกมาอีกแล้วนะคะ โดยก็บอกประมาณว่าที่มันตายไปเนี่ยก็ดีแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ไม่มีเรื่องกลิ่นเหม็นมากวนใจอีก ซึ่งมันทำให้แม่สาวตาโตเนี่ยเสียใจมากแล้วก็เดินหนีไป แอนนาเบลได้เดินตามไปปลอบเพื่อนที่มานั่งร้องไห้อยู่ตรงบันไดนะคะ ซึ่งคุณครูซิโมนเนี่ยก็เดินมาแล้วเห็นภาพที่แอนนาเบลกำลังกอดปลอบเพื่อนเธออยู่ก็เลยไม่ได้พูดอะไร วันต่อมาขณะที่แอนนาเบลกำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกหอพักคนเดียวนะคะ เพื่อนสาวแสบของเธอเนี่ยก็เดินเข้ามาหา เธอถามแอนนาเบลว่าชอบครูซิโมนหรือเปล่า ส่วนตัวเธอเนี่ยเธอเคยชอบครูตอนปีแรกๆที่เข้ามานะคะ แต่ว่าได้เลิกชอบไปแล้ว และเธอเองก็ยังไม่แน่ใจด้วยเพราะว่าชอบทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ตัดภาพมาที่คุณครูซิโมน เธอออกมาดินเนอร์กับแฟนหนุ่มนะคะ แล้วก็เพื่อนคู่หญิงชาย ซึ่งเขาก็ได้เอ่ยถึงข่าวดีว่าได้เข้าไปทำพิธีแต่งในโบสถ์กันอีกรอบด้วยความหวานชื่น เมื่อถูกเพื่อนถามกลับเนี่ยแฟนหนุ่มของครูซิโมนก็ยิ้มระรื่นเหมือนว่าเขาเองก็ได้เตรียม plan เอาไว้แล้วเหมือนกันในเรื่องนี้ ต่างจากครูซิโมนที่ดูทำหน้าตาปั้นยากนะคะ เพราะว่าเหมือนว่ายังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับเขานั่นเอง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคู่รักที่เป็นหญิงกับหญิงที่แสดงความรักกันอย่างเปิดเผยอยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นด้วย ซึ่งครูซิโมนเธอก็แอบสังเกตเห็น และคืนนั้นค่ะ ครูเนี่ยก็มีอะไรกับแฟนหนุ่ม แต่ดูแล้วคนที่สุขสมเนี่ยน่าจะเป็นแฟนหนุ่มเพียงฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่าครูซิโมนเนี่ยเธอกลับดูไม่มีอารมณ์ร่วมเลยด้วยแม้แต่น้อย สามสีหน้ายังดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างด้วย ตัดภาพมาที่แอนนาเบล เธอกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระนะคะ แล้วเพื่อนสาวตัวแสบของเธอเนี่ยก็ว่ายเข้ามาใกล้ แล้วก็พยายามจะจูบกับเธอ แต่แล้วแอนนาเบลก็พูดขึ้นว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือที่จะมาให้พิสูจน์ว่าชอบผู้หญิงหรือเปล่านะคะ ซึ่งเพื่อนของเธอก็ไม่พอใจมาก ก็เลยวักน้ำใส่นะ แล้วก็จากไปอย่างหัวเสีย วันต่อมาในคลาสเรียนเนี่ยขณะที่ครูซิโมนกำลังสอน ก็ได้มีช่อดอกไม้จากบุคคลปริศนาฝากมาให้ครู และเมื่อครูเปิดจดหมายเล็กๆออกดูก็ปรากฏว่ามันเป็นข้อความเดียวกับข้อความที่อยู่บนปกในของหนังสือที่ครูเนี่ยเคยมอบให้กับแอนนาเบล ซึ่งอันนี้เนี่ยครูซิโมนก็ไม่ต้องสืบเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้จากแอนนาเบลอย่างแน่นอน และคืนนั้นค่ะแอนนาเบลก็แอบมาหาครูที่หอพัก แล้วก็พูดคุยเรื่องสร้อยที่ห้อยคอของครูว่าเธอรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือของที่ผู้หญิงคนนั้นเคยให้ไว้ แล้วแอนนาเบลก็พยายามจะเข้ามาใกล้นะคะเพื่อที่จะจูบครู แต่ครูก็ปฏิเสธจนทำให้แอนนาเบลเนี่ยเดินออกจากห้องไปเอง ซึ่งครูเองก็รู้สึกสับสนแล้วก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เมื่อไปนั่งปล่อยใจอยู่ที่โบสถ์ภาพของแอนนาเบลที่เดินมานั่งใกล้ๆและพยายามจะลูบขาแล้วก็จูบเธอก็ผ่านเข้ามาในความคิด แต่แล้วความจริงก็กลับมาเตือนสติว่าเรื่องระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ จึงทำให้ความคิดนั้นต้องหยุดลง รุ่งเช้าเนี่ยทุกคนก็มาฟังเทศน์ที่โบสถ์กันตามปกติ รวมทั้งพวกเด็กๆ แล้วก็แอนนาเบลด้วย หลังจากเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครูซิโมนก็มายืนคุยกับซิสเตอร์ที่ด้านนอกนะคะ ว่าเธอเนี่ยต้องการจะย้ายไปดูแลเด็กที่หอพักอื่นแทน แต่ซิสเตอร์ก็ไม่เข้าใจถึงเหตุผลนะคะจึงไม่ได้เห็นสมควรแต่อย่างใด และพอดีกับที่มีคนเนี่ยมาเรียกซิสเตอร์ไปซะก่อน ครูซิโมนที่ตอนนี้ยืนอยู่เพียงคนเดียวแล้วเนี่ยจึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าแอนนาเบลแอบมองอยู่และส่งยิ้มมาให้ ซึ่งเวลาก็ได้ผ่านมาจนถึงช่วงปิดเทอม เด็กบางคนนะคะก็จะมีผู้ปกครองเนี่ยมารับกลับไปพักอยู่ที่บ้าน แต่เด็กบางคนอย่างเช่นแอนนาเบลแล้วก็เพื่อนสาวตัวแสบรวมทั้งเพื่อนที่ผู้ปกครองไม่ได้มารับเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่หอพักโรงเรียนแห่งนี้ต่อไป จนกว่าจะถึงเวลาเปิดเทอมอีกครั้ง ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อไม่น้อยนะคะ ถ้าหากไม่หาอะไรทำแอนนาเบลก็เลยเริ่มต้นแต่งเพลงด้วยกีตาร์ของเธอ ส่วนครูซิโมนเนี่ยก็นั่งทำงานของเธอไปนะคะ แต่ก็ยังอดคิดเรื่องแอนนาเบลไม่ได้ เธอจึงได้มาปรับทุกข์กับบาทหลวงที่โบสถ์ซึ่งก็ได้พูดคุยกับบาทหลวงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วครูซิโมนเนี่ยเธออยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาตั้งแต่เป็นเด็ก ซึ่งคุณพ่อบาทหลวงท่านนี้ก็จดจำวีรกรรมของเธอกับอาแมนดาเพื่อนของเธอได้เป็นอย่างดี จะเห็นว่าเธอเติบโตแล้วก็ผูกพันกับที่นี่เป็นอย่างมาก รวมทั้งยังมีความหลังอีกมากมายที่เกิดขึ้นที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอดีตคนรักของเธอด้วย ตัดภาพมาที่แอนนาเบลนะคะ เธอก็ได้หยิบกีตาร์แล้วก็ออกมานั่งชิลอยู่ที่สนามหญ้า แล้วครูซิโมนเนี่ยก็ค่อยๆเดินเข้ามาทักทาย แล้วขอนั่งลงข้างๆ คราวนี้เนี่ยครูซิโมนยอมลองสูบบุหรี่ที่แอนนาเบลยื่นให้แล้วนะคะ และด้วยความที่ช่วงปิดเทอมมันยาวนานแล้วก็ออกจะน่าเบื่อหากจะต้องอยู่แต่ในรั้วโรงเรียน แอนนาเบลจึงขอให้ครูเนี่ยพาออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอก ซึ่งตอนแรกนะคะ ครูซิโมนเธอก็จะไม่ยอมเพราะว่ามันผิดกฎถ้าหากจะพานักเรียนออกไปนอกสถานที่แบบนั้น แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนแล้วก็ยอมขับรถพาแอนนาเบลออกไปข้างนอกจนได้ค่ะ ครูซิโมนได้พาแอนนาเบลไปยังบ้านพักตากอากาศริมทะเลที่อยู่ห่างจากโรงเรียนออกไปพอสมควร โดยบ้านหลังนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของครูได้มอบให้ไว้หลังจากเธอเรียนจบนะคะเพื่อชดเชยความรู้สึกผิด ซึ่งครูก็ไม่ได้เล่าขยายความต่อนะคะว่าเรื่องอะไร ทั้งคู่นั่งพูดคุยแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันที่บ้านพักริมทะเลแห่งนั้น แล้วก็ออกมาถ่ายรูปเล่นริมชายหาด ครูซิโมนเนี่ยได้ถ่ายภาพแอนนาเบลไว้นะคะ ก่อนที่แอนนาเบลจะเริ่มถามถึงเรื่องสร้อยคออีกครั้ง แล้วก็พยายามไล่เลียงว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูกับหญิงสาวคนนั้นเนี่ยเป็นอดีตคนรักกัน แต่ครูซิโมนไม่สะดวกใจที่จะเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกนะคะก็เลยลุกเดินหนีไปโดยไม่พูดอะไรเลย ต่อมานะคะแอนนาเบลก็ได้มาตามหาครูที่บ้านพัก เธอได้พยายามเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอจึงเดินเข้าไปข้างในห้อง แล้วก็เห็นรูปคู่ของครูกับหญิงสาวคนนั้นตั้งอยู่บนโต๊ะค่ะ ก็เลยหยิบมาดูแต่ก็พบว่ามีกระดาษร่วงหล่นออกมาจากหลังรูป เธอจึงเปิดออกอ่านแล้วก็พบว่ามันคือจดหมายที่เขียนบอกลาจากหญิงสาวคนนั้น ว่าเธอเนี่ยกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ซิโมนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอทำนะคะ แต่ก็หวังว่าซิโมนเนี่ยจะให้อภัยและลืมเธอได้ในที่สุด และหากซิโมนจะพบเธอและเมื่อเธอไม่มีลมหายใจแล้ว หวังว่าจะเข้มแข็ง พร้อมลงท้ายด้วยคำขอโทษ และจังหวะนั้นเองนะคะ ครูซิโมนก็กลับมาเจอแอนนาเบลกำลังอ่านจดหมายฉบับนั้นเข้าพอดี ก็รู้สึกโกรธมาก ครูซิโมนเนี่ยทั้งโมโหทั้งเสียใจแล้วก็ร้องไห้ผลักไสไล่เธอไป แต่แอนนาเบลกลับดึงครูซิโมนเข้ามากอดไว้จนสงบลง แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทั้งคู่นอนอยู่บนเตียง แต่ไม่ได้มีอะไรกันนะคะ เพราะว่ายังใส่เสื้อผ้ากันครบอยู่ ครูซิโมนเนี่ยตื่นขึ้นและขับรถพาแอนนาเบลกลับมาส่งที่หอพักในโรงเรียนเหมือนเดิม แอนนาเบลก็พยายามจะแตะแขนของครูนะคะ แต่ครูเนี่ยก็เหมือนจะไม่โอเคด้วย น่าจะยังโกรธอยู่นะคะ แอนนาเบลก็เลยหน้าเจือนๆแล้วก็ลงจากรถไป และคืนนั้นขณะที่ครูซิโมนกำลังแช่อ่างอาบน้ำอยู่เนี่ย เธอได้ตัดสินใจเอารูปของคนรักเก่าลอยน้ำ เหมือนเป็นการบอกว่าเธอเนี่ยกำลังปล่อยวางอดีต และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วนะคะ ส่วนแอนนาเบลเองเนี่ยเธอก็ได้เดินมาหาครูซิโมนที่ห้องนอน ทำท่าเหมือนจะเคาะประตูห้อง แต่ก็เปลี่ยนใจเดินกลับไปที่ห้องตัวเองตามเดิม วันต่อมาเมื่อโรงเรียนเปิดภาคเรียนแล้วเนี่ยขณะที่ทุกคนกำลังรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่ซิสเตอร์ก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็ประกาศว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการจัดงานเลี้ยงรวมกับโรงเรียนชายนะคะซึ่งพวกนักเรียนสาวๆเนี่ยต่างก็ดีใจกันใหญ่ ซึ่งแม่สาวแสบก็บอกกับเพื่อนๆว่าน้องชายของเธอเนี่ยจะมาเล่นดนตรีในงานนี้ด้วย และด้วยนิสัยเดิมที่แก้ไม่หายของเธอนะคะ เธอก็แขวะแอนนาเบลอีก เรื่องที่จะเอากีตาร์มาแจมด้วยไหมนะคะ หรือว่าจะมีกีตาร์เอาไว้โกโก้แค่นั้น ซึ่งมันก็ทำให้แอนนาเบลรู้สึกฉุนค่ะ แล้วก็ลุกหนีไป คืนหนึ่งนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้จัดให้มีการฉายหนังให้พวกนักเรียนดูแอนนาเบลเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาใกล้ครู แล้วก็เอานิ้วมาแตะแตะแขนครูอีกนะคะ เหมือนจะเป็นการง้อ แต่ครูซิโมนเนี่ยก็เลี่ยงนะคะ แล้วก็ไม่ยอมพูดด้วยอีกเช่นเคย และต่อมาค่ะแฟนหนุ่มของครูเนี่ยก็ได้ขับรถมาส่งครูที่หอพัก เขาพยายามจะจูบเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะเต็มใจนักค่ะ ซึ่งเขาก็ได้สังเกตเห็นอาการเหล่านี้มาโดยตลอด จึงได้เปิดอกคุยว่าตัวเขานั้นเพียงต้องการแค่ใครสักคนที่อยู่เคียงข้างเขาก็เท่านั้น และแทนที่ครูซิโมนจะพูดในเชิงว่าจะเป็นคนนั้นที่อยู่เคียงข้างเขาหรือว่ามีเหตุผลดีๆมาอธิบายนะคะ เธอกลับพูดว่าเธอเองเนี่ยก็หวังว่าเขาจะมีความสุขแล้วก็เจอกับคนคนนั้นเช่นกัน ซึ่งประโยคนั้นนะคะมันทำให้เขารู้เลยว่าครูซิโมนเนี่ยไม่ได้อยากเดินร่วมทางกับเขา ซึ่งเขาเสียใจ มากนะคะแล้วก็บอกให้ครูซิโมนเนี่ยลงจากรถความสัมพันธ์ฉันแฟนของทั้งคู่จึงจบลงในคืนนั้นวันต่อมาในคลาสเรียนของครูซิโมนนะคะหลังจากเลิกคลาสแล้วก็นักเรียนคนอื่นๆเดินออกจากห้องกันไปหมดแล้วเนี่ยแอนนาเบลเธอจึงเดินเข้ามาถามครูว่าเพราะอะไรจึงไม่ยอมพูดด้วยมานานกว่าครึ่งเดือนแล้วซึ่งครูซิโมนเนี่ยตอนแรกก็จะไม่ยอมพูดจนในที่สุดก็เอ่ยออกมาว่าเธอเนี่ยไม่สามารถทำได้ซึ่งน่าจะหมายถึงเรื่องความรู้สึกที่ทั้งคู่มีให้กันเนี่ยมันไม่น่าจะพัฒนาต่อไปเป็นการคบกันได้แอนนาเบลก็ได้พยายามแย้งค่ะแต่เมื่อได้ยินคำตอบที่หนักแน่นชัดเจนแบบนั้นเนี่ยแอนนาเบลก็จนปัญญาแล้วก็เดินออกจากห้องเรียนไปด้วยความผิดหวังซิสเตอร์เห็นทั้งคู่ยืนคุยกันแต่ก็ไม่ได้ยินนะคะว่าเรื่องอะไรเธอเดินเอาเอกสารมาให้ครูซิโมนพยายามจะถามไถ่ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะแต่ครูซิโมนเธอก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังจนเมื่อวันงานเลี้ยงมาถึงนักเรียนสาวๆต่างตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานแล้วก็เตรียมแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆแต่ด้วยความปากเสียของแม่เพื่อนสาวตัวแสบอะค่ะก็ดันเอ่ยว่าแอนนาเบลเนี่ยเคยไปนอนค้างแล้วก็ไปมีอะไรกับครูมาซึ่งแอนนาเบลเธอโกรธมากนะคะทั้งคู่เนี่ยเลยเกิดใช้กำลังกันแอนนาเบลถูกกระแทกเข้าที่หน้าจนบาดเจ็บก่อนที่ครูซิโมนเนี่ยจะเข้ามาห้ามแอนนาเบลได้วิ่งหนีออกไปนะคะซึ่งครูซิโมนก็ได้รีบวิ่งตามไปแต่แอนนาเบลเนี่ยก็โมโหแล้วก็เดินจากไปโดยที่ไม่ยอมคุยด้วยดีๆประมาณว่าจะมาสนใจอะไรกันตอนนี้นะคะคืนนั้นเนี่ยครูซิโมนกลับมาอาบน้ำแล้วก็ร้องไห้เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเมื่อถึงเวลาของงานเลี้ยงได้เริ่มต้นขึ้นค่ะวงดนตรีของน้องชายแม่สาวแสบก็ได้เริ่มทำการแสดงแฟนเก่าของครูซิโมนเนี่ยก็ได้เข้ามาเชื้อชวนเธอออกไปเต้นรำเพื่อเป็นการนำร่องให้เด็กๆได้สนุกสนานกันมากขึ้นแต่ดูแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ดูจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันแล้วนะคะแต่จังหวะนั้นเองค่ะแอนนาเบลก็ได้เดินมาเห็นภาพที่ทั้งสองคนเนี่ยโอบเอวเต้นรำกันจึงเดินหนีออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกซึ่งเป็นจังหวะที่นักดนตรีเนี่ยพักอยู่พอดีพวกนักดนตรีก็ออกมาสูบบุหรี่ด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยเจอกับแอนนาเบลแล้วก็ได้ทักทายอะไรกันไปแอนนาเบลจึงได้นัดหมายกับเขาว่าจะเล่นกีตาร์ก็เลยกลับมาเอากีตาร์กับเพลงที่แต่งไว้ที่ห้องนอนแล้วก็ถอดชุดด้านนอกออกนะคะมีชุดด้านในที่เป็นชุดสั้นๆอีกชุดหนึ่งก่อนที่จะรีบพลุนพลันออกไปและคืนนั้นเธอก็เล่นเพลงที่เธอแต่งขึ้นเนื้อเพลงเนี่ยก็มีความหมายว่าอยากให้เธอเนี่ยลืมเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดและเริ่มต้นใหม่โดยที่ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเองซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็น่าจะสื่อไปถึงครูซิโมนที่แอนนาเบลเนี่ยอยากให้ลืมอดีตคนรักเก่าและก็เรื่องราวที่แสนเจ็บปวดก็เริ่มต้นใหม่กับเธอประมาณนั้นซึ่งเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกแค่ว่าเพลงนี้มันเพราะดีนะคะไม่ได้รู้ความหมายที่แท้จริงเหมือนอย่างครูซิโมนที่ยืนฟังอยู่ตอนนี้แล้วหลังจากที่ยืนฟังอยู่สักพักเนี่ยครูซิโมนก็เดินเลี่ยงออกมายืนครุ่นคิดอยู่ด้านนอกซึ่งตอนนี้ฝนกำลังตกแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยแอนนาเบลก็เดินตามออกมาและเมื่อครูซิโมนเห็นหน้าเธอก็ตั้งท่าจะหนีอีกแอนนาเบลเลยคว้าแขนครูซิโมนเอาไว้แล้วทั้งคู่ก็จูบกันแล้วพากันไปที่ห้องนะคะแล้วก็เลยเถิดจนมีอะไรกันในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาของมื้ออาหารเที่ยง ทุกคนก็ออกมารับประทานอาหารกันยกเว้นแอนนาเบล ซึ่งเพื่อนๆต่างก็แปลกใจ และเมื่อมองตรงไปยังโต๊ะของพวกครูนะคะก็เห็นว่าครูซิโมนเนี่ยก็ไม่อยู่ด้วย และโดยไม่ฟังคำทัดทานจากพวกเพื่อนๆค่ะ แม่สาวตัวแสบก็ลุกออกไปบอกกับซิสเตอร์ว่าแอนนาเบลเนี่ยก็หายไป น่าจะหายไปกับครูซิโมน ขี้ฟ้องจริงๆเลยนะคะ ซึ่งเมื่อตัดภาพมาที่แอนนาเบลกับครูซิโมนนะคะ ตอนนี้เนี่ยครูซิโมนได้สะดุ้งตื่นขึ้นแล้วค่ะ และเมื่อมองดูนาฬิกาเนี่ยก็ต้องตกใจมากเมื่อพบว่ามันเป็นเวลาที่สายมากๆแล้ว เธอรีบลุกขึ้นด้วยความตกใจแล้วก็รีบปลุกแอนนาเบลให้ตื่นขึ้น ทั้งคู่รีบแต่งตัวให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าซิสเตอร์เนี่ยมาเจอทั้งคู่ในสภาพที่ยังสวมเสื้อผ้าไม่เสร็จซะด้วยซ้ำซิสเตอร์โกรธมากนะคะ แต่ครูซิโมนก็ไร้ซึ่งคำจะแก้ตัวซิสเตอร์ได้เรียกครูซิโมนให้ไปคุยด้วยเป็นการส่วนตัว และเธอก็ยอมรับกับซิสเตอร์ว่าเธอเนี่ยรักแอนนาเบล ส่วนแอนนาเบลนะคะ เมื่อเธอมองเห็นรถจากทางรัฐบาลมาที่โรงเรียนเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเลวร้ายแน่ๆ เธอจึงรีบวิ่งไปหาครูซิโมน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนจากทางรัฐบาลได้เข้ามาคุมตัวครูซิโมน เตรียมพาไปขึ้นรถ แอนนาเบลวิ่งฝ่าฝูงชนทั้งเด็กๆ แล้วก็คุณครูเนี่ยเข้ามาหาครูซิโมน แล้วก็ส่งบางอย่างเอาไว้ในมือของครู ก่อนที่คนพวกนั้นจะพาครูไป ซึ่งเธอเองก็ได้แต่ยืนมองดูอย่างใจหาย ซ้ำยังไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก่อนจะเดินออกจากตรงนั้นโดยที่ไม่แคร์สายตาของใครอีกแล้ว พวกเพื่อนๆของแอนนาเบลเนี่ยต่างก็มองแม่เพื่อนสาวตัวแสบด้วยความรู้สึกเอือมระอาเป็นอย่างมากนะคะ ประมาณว่าเป็นยังไงล่ะสะใจแล้วใช่ไหม ก่อนที่จะรีบเดินตามแอนนาเบลไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอนนาเบลได้เดินไปที่ห้องพักของครูซิโมน เธอพบภาพถ่ายของตัวเธอเองที่ครูซิโมนได้ถ่ายเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยเหมือนหนังจะต้องการสื่อว่าครูซิโมนได้ปล่อยวางอดีต และได้รับแอนนาเบลเข้ามาแทนที่ในหัวใจแล้วนะคะ ตัดภาพมาที่ครูซิโมนที่ตอนนี้เนี่ยถูกคุมตัวขึ้นมาบนรถ และกำลังจะถูกพาไปที่ไหนสักแห่ง ในมือของเธอถือสิ่งที่แอนนาเบลให้เอาไว้ ซึ่งก็คือสร้อยคอที่เธอชอบสวมติดตัวอยู่ตลอดนั่นเอง แล้วครูซิโมนก็ทอดสายตาออกมาทางนอกหน้าต่างรถก่อนจะร้องไห้ออกมา กระจกรถก็ได้เลื่อนปิดขึ้น แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนังที่เล่าเรื่องราวความรักระหว่างครูกับลูกศิษย์อีกเรื่องหนึ่งอย่าง Loving Annabelle เรื่องนี้ ส่วนตัวเนี่ยเราชอบการเปิดปิดเรื่องนะคะ ที่จบโดยใช้ความเชื่อมโยงของฉากเดียวกันก็คือฉากบนรถ โดยฉากแรกเนี่ยคือภาพของแอนนาเบลที่กำลังถูกส่งตัวมาที่โรงเรียน และเธอเนี่ยก็อยู่บนรถกำลังทอดสายตาออกมาด้านนอกหน้าต่าง และฉากสุดท้ายก็คือภาพของคุณครูซิโมนที่กำลังถูกจับตัวไป มันเป็นฉากเดียวกันแต่ให้ความรู้สึกคนละอารมณ์มากๆเลยนะคะและโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าให้เราเทียบหนังเรื่องนี้กับหนังเรื่องบลูมิงตันที่เราเคยทำสปอยเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผูกและคลายปมเอาไว้ได้เข้มข้นและน่าสนใจ กว่ามาก แล้วเรื่องปมของครูซึ่งเคยมีแฟนเก่าเป็นผู้หญิง แล้วแฟนเนี่ยฆ่าตัวตายนะคะ จนครูไม่อยากจะมีความรักกับผู้หญิงอีก ปมอันนี้เนี่ยก็ทำให้เราร้องไห้ออกมาเลยนะคะ และอันนี้เราก็คิดเอาเองนะคะ ว่าครูเนี่ยก็คงจะรักกับผู้หญิงคนหนึ่งคนที่ชื่ออแมนด้าค่ะ ตั้งแต่ยังที่เป็นเด็กแล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เลยนะคะ ซึ่งก็คงจะอยู่ด้วยกันแล้วก็เติบโตมาด้วยกันจนยากที่จะไปอยู่ที่อื่นได้ เห็นได้จากตอนที่แฟนหนุ่มเนี่ยคุยเรื่องจะแต่งงานแล้วครูก็ไม่ได้อยากไปนะคะ แล้วก็คิดว่าบ้านริมทะเลหลังนั้นที่พ่อแม่มอบให้เป็นของขวัญวันเรียนจบ เพราะว่าความรู้สึกผิดเนี่ยเราว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่นี่แหละนะคะ ที่เป็นสาเหตุให้แฟนสาวของครูเนี่ยฆ่าตัวตายเพื่อหนีจากความรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็น่าเสียดายอีกนะคะ ที่ความรักครั้งใหม่ก็ดันมาเกิดกับลูกศิษย์ซึ่งมันยากมากๆที่จะสมหวังสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยลงเอยแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงความคิดเห็นของเรานะคะแต่หากเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ และถ้าหากข้อมูลที่เราเอามาสปอยให้ฟังนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้เราก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง แอล จี บี ที คิว ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ชมกันค่ะ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บาย